คุณเกิดปีมะเมียหรือเปล่า มาดูกันว่าคุณมีนิสัยแบบไหน และปีนี้ดวงของคุณเป็นยังไงบ้าง คนเกิดปีมะเมียคือสายลุย มีพลังเต็มเปี่ยม รักอิสระ ชอบความท้าทาย และเป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดสุดๆ แต่บางครั้งก็ใจร้อน และไม่ค่อยชอบถูกจำกัด ดวงชะตาปีนี้ คนปีมะเมียจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย ด้านโชคลาภ รายได้ดี มีโชคจากการเดินทางและโอกาสใหม่ๆ ด้านความรัก เสน่ห์แรง มีคนสนใจเยอะ แต่ต้องระวังรักๆเลิกๆ ด้านการงาน เหมาะกับงานที่ต้องใช้ไหวพริบ การสื่อสาร และการเดินทาง อัญมณีเสริมดวง เสริมพลังและดวงให้เฮง ต้องพึ่งพลังของอัญมณีเหล่านี้ โกเมน ช่วยเสริมพลังงาน ความมุ่งมั่น และความสำเร็จ บุษราคัม ดึงดูดโชคลาภ และเสริมความมั่นคงทางการเงิน เป็นยังไงบ้าง ตรงกับตัวคุณไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพื่อดูปีนักษัตรอื่นๆด้วยนะ